สวัสดีครับ
การล้าน เขาไปมาแต่ไสการล้าน
การล้านบ่ บ่ฮู้คือกันเขาสั่งซื้อกับตัวแพงดิ
มันสู้ลมแห้งบ่ได้การล้าน
บ่าของแข็งตัวนั้น
บ่อยบ่ ไปเห็นแล้วเขาบอกเสี่ยง
บ่
มันซื้อมาดวงละพันกว่านะ
หักคือกันบ่
มันว่ามันหักมัน ลมแห้งมันสู้ลมบ่ได้
อ๋อเขาเฮ็ดปีก่อนมั้ง
แต่ธรรมดาล่ะแต่ว่าลมแควนดีของเขา
สวัสดีครับสวัสดีพี่น้องเพื่อนๆทุกๆท่านครับผม มื้อนี้พ่อใหญ่ซ่าสิพามาเบิง อาจารย์สมศักดิ์โวหาร ติดวาล์วครับพี่น้องผม
โอ้ย
<laughs> นี่กำลังตาบวาล์วใส่กระดาษปูนครับพี่น้องผมติดแบบโบราณเฮานี่ล่ะ นั่นครับผม เป็นวาล์วขนาด จักเส้นอาจารย์180บ่
80ละ
ประมาณ180เส้นครับผม เป็นวาล์วเก่าครับพี่น้องแต่ปีกายบาทนี่ก็เอา มาติดมาตาบใหม่ เพิ่นเอาแลนขึ้น 2-3 ไฟ 2-3 เทื่อแหละครับพี่น้องผม <laughs> ขึ้นที่รี่ที่รี่บัดไฟสุดท้ายนี่ก็ลงหัวเสียบน้ำครับผม <laughs> เปียกเอรี่ ได้ลอกออกแล้วก็มาติดใหม่ครับผมบาดนี้ <laughs>
เรียนอยู่บ่
ทางผุนรถทรงนมเพิ่น <laughs> ช่วงนี้กำลังพากันตากเขาอยู่ครับพี่น้องผม อาจารย์สมศักดิ์ของเฮากะ แล้วเรียบร้อยแล้วมั่งเก็บมาเบิดแล้ว
บ่ล่ะ
ยังอยู่
มันตากอยู่
แต่ว่าพญาซ่าเก็บแล้วมื้อเช้าครับผมเมื่อยแอกแรกเกือบตาย <laughs> เก็บผู้เดียวครับพี่น้อง นี่ครับผม ใช้กระดาษปูน เบิ่งฝีมืองานเพิ่น สุดยอดครับพี่น้อง แล้วก็สิพาพี่พาน้องไปจวดมือแรง มื้อวานว่าสิมาทายค่ายากเก็บเขา <laughs>
มันเป็นยังเป็นยังไปขางเดียว เบาดีเนาะจังเฮ็ดแก้ไขแนวใด
เป็นวาล์ว3ส่วนครับพี่น้องผม ส่วนหัวนั่นก็ส่วนหนึ่ง
จะเฮ็ดแนวใด
บัดนี้ ช่วงปีกนี่ก็ส่วนหนึ่ง
จะเฮ็ดแนวใดซั่น
ช่วงขากบนี่ก็ ส่วนหนึ่งครับพี่น้องผม ก็เฮ็ดแบบเดียวกัน เดี๋ยวแล้วจังมาติดตามชมผลงานครับพี่น้อง ว่าสิโก้หรูสวยงามขึ้นหรือบ่ขึ้น จังติดตามครับผม
เฮ็ดได้เงินได้ล่ะ แต่ว่าก็
ครับผมตอนนี้ใกล้สิเรียบร้อยแล้วพี่น้อง <laughs> พ่อใหญ่โก้ก็เอาเขามาส่ง เขาไม่ ได้กินเขาไม่เนาะบัดเนาะ <laughs> เพื่อนเอาเขาไปสีครับผม ก็เลยเอามาส่ง นี่ฝีมืองานอาจารย์พรศักดิ์อาจารย์สมศักดิ์ วัดสัดส่วนอย่างดี กันเอียงครับพี่น้อง ซ้ำกันบ่ เสมอกันพอดีครับผม โพด แผนกทรงเสบียงของเฮา <laughs> พ่อใหญ่โก้แบกกระสอบเข้ามาส่ง <laughs> แผนกติดวาล์วของเฮาก็กำลังทำการ ติดครับผม รุ่นไปเรื่อยครับพี่น้อง
บ่มีบอลลูนเด้
<laughs> รุ่นไปรุ่นไปมันสิเป็นแนวใดออกมารูปทรงสิเป็นแนวใด <laughs> ติดตามกันยาวๆครับผม ครับพี่น้องผม หลังจากอาจารย์สมศักดิ์ของเฮา ติดเรียบร้อยนี่ครับพี่น้องผมรูปร่างออกมารูปทรง สวยงามครับพี่น้องผม มื้อนี้เป็นจักสิได้ปล่อยบ่ล่ะฮึ บ่แม่นสิฝนตกบ่ นี่แหละครับผมว่าวจุฬาขนาด180เซนของอาจารย์สมศักดิ์โวหารครับพี่น้องผม บ้านหนองซุมสุด สุดซื่อสุดน้ำหมดละ <laughs> ถ้ารุ่นผลงานครับพี่น้องผมว่าสิขึ้นหรือบ่ขึ้น <laughs> ครับผมสำหรับคลิปนี้ก็เอามาฝากพี่ฝากน้องซ้ำนี้ครับผม ฝากพี่น้องที่กำลังติดตามรับชมด้วยครับเด้อฝากกดกระดิ่งกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้พ่อใหญ่ไส้เบื้องเล็บใหม่นะครับผม หลังจากนี้ก็สิพากันไปเก็บกู้เขาครับผมบรรยากาศคือฝนสิตกครับผม ขอบคุณทุกกำลังใจทุกๆการติดตามครับ สวัสดีครับ